สวัสดีครับผมจาก Alt Shop นะครับสำหรับคำถามที่มีหลายคนถามเข้ามาว่าเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้สามารถใช้ 3G ได้ไหม ผมก็จะมาสาธิตให้ดูกันคร่าวๆนะครับก็สิ่งที่ผมมีก็คือแท็บเล็ตตัวนี้พร้อมกับสาย OTG นะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ 3G การใช้งาน 3G บนแท็บเล็ตตัวนี้ง่ายมากครับแค่ต่อสายแล้วก็เอาสายต่อกับอะแดปเตอร์ก็ใช้ได้แล้วครับไม่ต้องลง driver ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเลยครับง่ายกว่าใช้บนโน้ตบุ๊กหรือว่า PC นะครับ เราก็ต้องรอให้มัน หา aircard ให้เจอแป๊บหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังสำหรับการซื้อ aircard มาใช้นะครับผมก็คงไปแนะนำเรื่องคลื่นความถี่นะฮะดูคลื่นความถี่ให้ตรงกับ ผู้บริการที่เราใช้อยู่นะครับ dtac TrueMove หรือว่า AIS นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำให้ ลองก่อนซื้อนะครับให้แน่ใจว่าใช้ได้ ส่วนตัวนี้จะเป็น Huawei E173 นะครับใช้ได้แน่นอนโอเคมาแล้วสัญญาณ 3G มาแล้วนะครับผมก็จะเข้าเว็บให้ดูกัน ก็ขออนุญาตเป็นเว็บตัวเองแล้วกันนะครับ โอเคโหลดเสร็จแล้ว โอเคผมก็คงจะขอจบการสาธิตไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่าคุณพี่คุณน้องที่สนใจในแท็บเล็ตตัวนี้แต่ว่ามีคำถามสงสัยอยากจะให้ผมทำอะไรกับเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้ให้ดูเนี่ยก็ติดต่อหรือว่าบอกกันมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการทำเป็น รีวิวสั้นๆอย่างนี้ให้ดูอีกนะครับก็ทั้งทาง Facebook ทางโทรศัพท์หรือว่าจะตามหน้าเว็บบอร์ดที่ผมไปลงโฆษณาไว้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับอยากให้ทำอะไรให้ดูก็บอกกันมาได้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก็วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ